สิบสองนาฬิกาหกนาทีนะครับ คลิปนี้เจอกัน ที่สถานีราชบุรีนะครับ กำลังจะมีขบวนรถเข้าจอดนะครับเป็นรถด่วนพิเศษขบวนที่ สามแปดนะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็มาผิดเวลาเยอะเลยนะครับล่าช้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่านาทีนะครับ เอาสตอมสี่หนึ่งห้าสามนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
ปกติขบวนนี้ก็ไม่จะไม่ล่าช้าถึงขนาดนี้นะครับโอ้วันนี้ล่าช้าเยอะมากเลยนะครับ มาถึงราชบุรีนี่โหเที่ยง เจ็ดนาทีเลยนะครับ ก็เวลาก็คาบเกี่ยวกับขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวออกจากราชบุรีไปต้องไป หลีกกันกับขบวนสองหกหนึ่งที่สถานีบ้านกล้วยนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดนะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
วันนี้พ่วงชั้นสามห้าคันเลยนะครับ
โปรดทราบนะครับสำหรับผู้โดยสารที่รอการโดยสารกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหิน ขบวนรถเที่ยวนี้จะถึงสถานีรถไฟราชบุรีเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ
อืมครับผม ก็สังเกตดูนะครับ ขบวนรถที่ลงไปทางใต้นะครับ ช่วงนี้นะครับดูดูเหมือนผู้โดยสารจะน้อยนะครับ แต่ขบวนรถที่ ขึ้นมาจากมาจากทางใต้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีผู้โดยสารเยอะกว่านะครับ